ป่วยโรครุมเร้าเดินไม่ได้ ลูกชายอดีตดาราดัง ธนิต พงษ์มนูญ วอนขอความช่วยเหลือพ่อป่วยมะเร็งต่อมลูกหมากหลายโรครุมเร้าจนเดินไม่ได้ด้าน หน่อยณัฐนี สิทธิสมาน เป็นตัวแทนเพื่อนร่วมวงการมอบเงินช่วยเหลือ อัปเดตความคืบหน้าหลังน้องต้นไม้ลูกชายอดีตดาราดังธนิต พงษ์มนูญได้ขอความช่วยเหลือไปยังพี่ป้าน้าอาและสื่อมวลชนเกี่ยวกับอาการป่วยโรครุมเร้าของคุณพ่อทั้งท่อปัสสาวะอุดตันและต่อมลูกหมากโตจนไม่สามารถเดินได้ และมีอาการป่วยแทรกซ้อนอีกหลายโรครวมถึงหัวใจเต้นผิดปกติและมีน้ำในปอด ล่าสุด 17 มิถุนายน 2567 ทางเพจ Facebook ดาราภาพยนตร์ ได้รายงานว่ากรรมการบริหาร มูลนิธิสวัสดิการนักแสดงโดยมีหน่อย ณัฐนี สิทธิสมานเป็นตัวแทนมูลนิธิเดินทางไปยังโรงพยาบาลวชิรพยาบาลมอบเงินช่วยเหลือค่ารักษา 15,000 บาท อีกทั้งสื่อมวลชนได้มีการกระจายข่าว และนำอุปกรณ์ที่จำเป็นต่างๆ อาทิถุงมือยางวอล์กเกอร์ แอลกอฮอล์และอื่นๆ ร่วมบริจาคด้วย ในขณะที่นักร้องหนุ่มติ๊กชิโร่หรือมนัสวิน นันทเสนเมื่อทราบเรื่องถึงอาการป่วยก็ได้ยินดีที่จะเดินทางไปมอบรถวีลแชร์ด้วยตนเอง ทั้งนี้หากท่านใดประสงค์จะช่วยเหลืออุปกรณ์การทำแผลแพมเพิร์สผู้ใหญ่ และอุปกรณ์ที่ใช้กับผู้ป่วยก็สามารถติดต่อสอบถามไปได้ที่บุตรชายคุณต้นไม้ หรือตรวจสอบข้อมูลติดต่อดอเพิ่มเติมได้ทาง Facebook ดาราภาพยนตร์ สำหรับมูลนิธิสวัสดิการนักแสดงปัจจุบันมีพ่ออีทนายสุประวัติ ปัทมสูตร ศิลปินแห่งชาติ เป็นประธานกรรมการดำเนินการตามวัตถุประสงค์ เพื่อให้การสงเคราะห์ ช่วยเหลือศิลปินนักแสดงที่ประสบภาวะเจ็บป่วยยากไร้ขาดที่พึ่งพาและให้การช่วยเหลือแก่ครอบครัวของนักแสดงตามความจำเป็น และดำเนินการเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ขวัญและกำลังใจแก่นักแสดงรวมถึงดำเนินการร่วมกับองค์กรการกุศลอื่นๆ เพื่อสาธารณประโยชน์อย่างต่อเนื่อง